สวัสดีครับมื้อนี้พอดีสิพามามาลุยมาเบิ่งต่อหลุมนะครับเนาะ
เจ็ดร้อย กิโลเนาะ
พอดีได้ต่อใหญ่มาโอ้พี่น้องเอ้ย
ผู้ใดเอามา
นานทีปีหนจังได้กินเที่ยหนึงเนาะครับเนาะต่อหลุมโอ้มีแต่โตใหญ่ๆนะครับ
อื้อตัวขุมมัน
บ่แม่นแต่ละโตซ้ำนี่ก้อยพุ่นเนาะครับเนาะต่อหลุมใหญ่เนาะครับเนาะ
ย้ายออกแม่สีเฮ็ดทรงสีหลายๆนี่แม่มึงก็เอา
บ่อีหลีก็บ่ได้กินเนาะครับเนาะ
บ่ใส่ถ่าน
แต่ก่อนก็โอ้
ใส่ถาดนี่แม่เว้ย
มันก็หลายอยู่แหละแต่ช่วงนี้โอ้มันก็บ่ค่อยมีปานใดเนาะครับเนาะครับบ่ไปเดินตลาด
อ๋อตัวมันขึ้นใหญ่คักใหญ่แน่
พอดี เพิ่นไปเอามาเนาะครับเนาะ
มึงกลับมามันกิโลละ
ก็เลย
แปดร้อยเก้าร้อย
เพิ่นไปเอามาแต่ป่าพุ่นพอดี
ขีดละสองร้อยห้าสิบ
ได้มาเพิ่นเอามาแบ่งขายให้เนาะครับเนาะก็พอดียากพอดี
โอ้มื้อนี้
อ่ะวันนี้แบ่งกันเนาะครับเนี่ยซื้อมาโลหนึ่งเนาะครับนี่เนาะ
มาเด้อพี่น้องไป ไปต่อหลุมมา
ซื้อมาแบ่งกันคนละครึ่งเนาะครับ
ง่ายหนึ่ง
ใหญ่โอต้นก็ว่านี่
เฮ็ดโอโตดเอ็นเต้วันนี้บ่แม่นโตด้วงใหญ่เนาะ
แบ่งกันกินเป็นตาสะอ่อนเนาะครับเนาะโตโอโปเอเปะอยู่
โอ้แต่สะอ่อนเนาะครับ
กินสามสี่โตก็คือสิอิ่มเลยแหละครับ
ของแท้
เบิ่งแต่ละโตโอ้ยซัวอยู่
โอ้นะพี่น้องเป็นตาสะอ่อนเนาะ
แต่ก่อนก็บ่ว่าแล้วเนาะครับเนาะ
มันจะคายโอโป
ทางเข้าบักใหญ่
แต่ก่อนก็ได้กินดูอยู่
เอเปะ
ส่วนเจ้าเจ้าคือบ่เอาสิ
แหละแต่ ตามยุคตามสมัยเนาะ
ใส่
ทางมันใหญ่
ครับช่วงนั้นมันหายากเนาะครับเนาะ
ถ่าน
อ่ะ
โอโปเอเปะอยู่
แบ่งกันกินคนละนิดละหน่อย
จอดนอนเป็น
โตหนึ่งก็โอ้แพงเติบอยู่
นี่มองไหนนี่
ทางนิดหน่อยแหลมๆหันตัวนอนเบียนนี่มันเป็น
ครับ บ่ธรรมดา
ต่อหลุมเนาะครับ
มันหนีมันตกลงไปเฮีย
ไปทางเขาหลวง
ต่อหลุมใหญ่นะครับเนาะเบิ่งแต่แม่แต่ลูกมันเนาะครับเนาะโอ้
เข้าเข้าแล้วแม่คอยยังบ่ได้
ต่อหลุมต่อหลุม
สะอ่อน
เจ้าสิไปเจ้าข้ามไปท่าคอยอยู่นั่นตู้ยัดได้คอยสิข้านข้าม
นะครับ แบ่งกันคนละครึ่งนะครับเนาะ
ต่อหลุมใหญ่อ๋อแบ่งกันกินเนาะครับเนาะคนละ
ย่างข้าม
นานทีปีหน
โต เอาสร้างเบิ่ง
อ่ะ
ข้านข้ามมาพี่
แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้
ข้านเอารถข้ามมา
คือสิมีแห้งท้องอยู่เนาะครับเนาะได้กินอาหารป่าต่อหลุมใหญ่ครับ